ไม่ใช้แม่เหล็กถาวร
นะครับ วันนี้นะครับเราก็
แรงดัน
เตรียมความพร้อมก่อนขับรถยนต์นะครับหมายถึงว่า
แรงดันมีหน่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือกระแสมีหน่วยเป็นอะไรอันนี้ก็ปรับตั้งค่าจอ
เราก่อนที่เราจะขับรถยนต์เนี่ยนะครับ ในบทเนี้ยนะครับเขาจะพูดถึง
นะครับออกข้อสอบ การตอบ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม
แบบวิธีการตอบ อนุกรมรูปแบบผสมรูปแบบ
ก่อนขับรถเนี่ย มันต้องทำยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
นั่งรอก่อนเดี๋ยวสอนกัน
หัวข้อ
ได้ออกข้อสอบ
นานอยู่ ต้องทำบันทึก
สามจุดหนึ่ง นะครับ
เดี๋ยวจะส่ง
นะ การปรับและจัดตำแหน่งผู้ขับขี่ให้เหมาะสมนี่คือหลักสำคัญเลย
สวกเดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอที่ครูสอน
นะเมื่อเปิดประตูขึ้นรถนะครับเราต้องมีการจัดตำแหน่งผู้ขับขี่ให้เหมาะสมนะครับ
วันนี้เข้าในไลน์กลุ่ม นะครับจะไปให้เราดู ครูจะออกข้อสอบโอเคไหม
นั้นไปนั่งรอผมสอนอยู่
การใช้งานอุปกรณ์ภายในรถยนต์นะครับ
มีคำถามไหมครับวันนี้
การใช้งานอุปกรณ์ภายในรถยนต์ก็สำคัญเช่นกัน
แค่นี้จบนะครับต้อง
อ่ามาดูนะครับ
นะครับ
นะเดี๋ยวเสร็จถ้าออกข้อสอบเสร็จเมื่อไหร่จะส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วก็เปิด
เดี๋ยว เรา กำโจทย์เขากำหนดให้ D D เท่ากับ
ดู โอเคนะ
แปด
การปรับแต่งนะครับมาดูก่อนนะ
ซี เอ็มใช่ไหมครับ
ครับงั้นก็
ครับ
L เท่ากับแปดจุดสองเซนติเมตร
ปรับนั่งเบาะนะมาดูรูปเลยนะครับ ดูรูปเลย
K เท่ากับสี่สูบ
ครับผม
นะครับ
C เท่ากับสิบห้าเซนติเมตร ก็มาดูเราดูว่า D คืออะไร
ในรูปแรกเนี่ยนะครับ การปรับนั่งเบาะ นะครับ การปรับนั่งเบาะ
ที่ครูให้โจทย์ไปวันนั้น D คืออะไรครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ และก็
D คืออะไร
นะครับ ให้มันเหมาะสมกับการนั่งนะครับเราจะได้ไม่เมื่อยนะครับ
D คือเส้นผ่าศูนย์กลางของกระบอกสูบใช่ไหม
เพราะว่าการขับรถยนต์นั้นบางทีใช้เวลานานนะครับในการขับ
ใช่ไหมครับ D คือเส้นผ่านศูนย์กลางของกระบอกสูบ L คืออะไร
นะ ตัวอย่างในการปรับเบาะนั่งนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างของเบาะ <coughs> นะครับนะ
L คืออะไร
เป็นแท่งเหล็กอยู่นะครับเราสามารถยกขึ้นแล้ว
L คือระยะชัก อ่าแล้ว K อ่ะ
ปรับเบาะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับนะ เบาะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้
K คืออะไรครับ
นะครับ หรือ เราจะปรับให้เบาะทำไมครับ โยกไปข้างหน้าหรือเอนไปข้างหลัง
K คือจำนวนสูบใช่ไหม K ตัวเนี้ย
นะครับนะ ก็จะมีอยู่ที่อยู่ด้านข้างนะครับ
คือจำนวนสูบ
นะ อยู่ด้านข้าง อยู่ทางด้านขวานะครับ
ส่วน C อ่ะ
ปรับเอนพนักพิงนะครับ
C คืออะไร
นะ หรือปรับความสูงต่ำของเบาะ
ระยะความสูงของห้องเผาไหม้ใช่ไหม C ตัวเนี้ยระยะความสูงของห้องเผาไหม้เขาให้มา
ความสูงของ นะความสูงต่ำ
ที่
ของเบาะนั่งเนี่ยนะครับ
สิบห้าเซนติเมตรอ่ามาดู
มันก็ขึ้นอยู่กับ ฟังก์ชันของเบาะ
อันนี้เขาให้มาแล้วเรามาแทนค่าเลย
ของแต่ละรุ่นบางรุ่นไม่มีนะครับ ไอ้สูงต่ำเนี่ย นะ แต่
เราก็มาแทนค่า
รถปัจจุบันก็เริ่มใส่มาเป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมานะครับเพื่อ
ค่า แทนค่า A
เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกราคานะ
เท่ากับ
ปรับราคามันสูงขึ้นได้ โอ้เบาะมีการปรับสูงขึ้นลงได้นะ
พายมีค่าเท่าไหร่ครับ ที่ครูจดไปครั้งที่แล้วให้เรา
นะครับสูงต่ำได้นะครับ การปรับเบาะนั่งก็สำคัญนะครับ
ดูครั้งที่แล้ว พายมีค่าเท่าไหร่
นี่คือการปรับเบาะนั่งนะครับในการในวิชาขับรถยนต์เราก็ต้อง
ดูสิที่จดให้ครั้งที่แล้วอ่ะ
ก่อนที่เราจะขับรถ
ตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่เนี่ย
หรือขับขี่นะครับ ก็ต้องปรับเบาะให้
มันมีค่าเท่าไหร่
ปรับเบาะนะครับ ให้ถูกต้องนะครับนะให้ถูกต้อง
จดไปกันครั้งที่แล้ว
นะให้ตรงกับองศาที่เราถนัดนะครับนะเดี๋ยวมันจะมีวิธีอยู่นะครับว่า
มีค่าเท่าไหร่ครับ อ่าใส่ไปสาม
ปรับแบบไหน
จุดหนึ่งส สี่
การคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับในการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
คูณอะไรครับ คูณ d d กำลังสอง
นะ
d เขากำหนดมาเท่าไหร่
ผมเชื่อว่า สองคนเรากับหลายๆคนนะครับที่เรียนนะฮะที่จะดูย้อนหลังในวิดีโอนี้นะครับ
d เขากำหนดมาเท่าไหร่
ก็สามารถคาดเข็มขัดได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็แค่ดึงมาใช่ไหมแล้วมาเสียบให้มันเข้าตัวล็อกแล้วกดให้มันมีเสียงดังคลิกนะครับนะ
d ตัวนี้เขากำหนดมาเท่าไหร่ d ตัวนี้ เท่าไหร่ครับ นะเนี่ย
ดังรูปนะครับนะดังรูปนะ
กำหนดเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ
เท่าไหร่
ในตำแหน่งนี้นะครับ
เห็นไหมดูหน้าจอ
นะ เห็นไหมครับ การคาดเข็มขัดนะก็จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยนะครับ
d เท่ากับเท่าไหร่
เวลารถเกิดอุบัติเหตุชนนะครับ
ใส่สิ อภิวัต
เราก็จะไม่กระเด็น
เอ่อ d เท่ากับแปดเซนติเมตรนะครับแปดซี
หรือตัวเราก็จะไม่ไปกระแทกกับพวงมาลัยนะครับนะ
เอ็ม นะครับ เราก็ใส่ไป แปด
ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะในการคาดเข็มขัดนิรภัย
ซี เอ็ม ใส่กำลังสองเลยก็ได้ใครจะใส่เขียนไป
สองนะครับ ควรคาดเข็มขัดผ่านลำตัวบริเวณหน้าอก ผ่านลำตัวบริเวณหน้าอก
ยกกำลังสองเลยก็ได้
ก็คือบางรุ่นเนี่ยเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ
แต่เดี๋ยวจะงงนะครับเราก็
ให้มันผ่านบริเวณหน้าอกนะครับ
เอามันไปคูณกันซะ
และส่วนบริเวณด้านล่าง
ก็คูณกันสองครั้ง
คาดผ่านระดับสะโพกไว้นะครับ
คูณแปดซี
และจัดสายเข็มขัด
เอ็ม แปดซี
ไม่ให้มีการบิดตัวนะครับนะไม่งั้นมันจะบาดนะครับ
เอ็ม มาจากไหน คูณเหนือชั่วโมงนะครับแปดซี เอ็ม ตัวนี้นะครับ
นะ เวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะช่วยดึงเราไว้นะครับให้ให้อยู่กับเบาะ
เรากลับมาดูเห็นไหม กลับไปดูนี่ นี่ มันมาจากนี่ใช้แปด ซี เอ็ม อันนี้ แปดจุดสอง ซี เอ็ม เอาไปแปลงนะครับมันเป็น
สามเมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยล็อกเข้าที่เรียบร้อยแล้วให้ปรับความตึงสายนะฮะหรือความหลวมเนี่ยให้มันกระชับกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับ
มิลลิเมตรอยู่ใช่ไหมเราก็เอาไปเอาอะไรมา เอาอะไรมาหาร ครั้งที่แล้วที่ครูบอกอะเอาอะไรมาหาร
เราก็สามารถปรับได้ ปรับตรงไหน ปรับตรงนี้นะครับนะมันจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ
เอาอะไรมาหารครับ
นะ นะ ตัวนี้ก็คือตัวล็อก ถูกไหมครับ นะ
เอาอะไรมาหารจำได้ไหม ได้มาโดย
อันต่อไป
เห็นไหม
นะครับ การปลดล็อกเข็มขัดนะครับ ก็
แปดสิบหารด้วย
จับ นะหรือกด ตรงที่สีแดงๆนะครับ
สิบ
มันจะมีคำว่าปุ่ม
ใช่ไหม
please นะครับ ตัวปลดล็อกนะครับ
แล้วก็
หรือตัวล็อกนั่นเองนะครับ
แปด
ปลดล็อกสายนะครับสายเข็มขัดนิรภัยออกจากตัวนะครับ
หารด้วยเจ็ด
กดปุ๊บมันก็จะปลดออกนะครับ ปรับระดับความสูงนะ
ก็คือตัวนี้นะครับ
บางรุ่นก็มีปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับ
ก็คือตัวนี้เห็นไหม
คนสูงคนเตี้ยนะครับปรับให้ให้ตรงกับสรีระ
แปดสิบกับแปดสิบสองตัวเนี้ย
นะ อย่างณัฐวุฒินวลตาเนี่ยตัวเตี้ยนะครับ
แปดสิบกับแปดสิบสองตัวเนี้ย
ก็ปรับลงมาหน่อยนะครับ
เอามาหารด้วยสิบ ก็จะได้ค่าของมัน
เพราะถ้าปรับสูงบางทีมันไปบาดตรงช่วงคอนะครับ
โอเคไหม
มันไปบาดตรงช่วงคอนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วเนี่ย
โอเคไหมครับ
มันอาจจะลังไปที่คอเลย ไม่ได้ไปลังไว้ที่ไหล่นะครับ
อภิวัต
นะ ส่วนใหญ่ก็ต้องปรับมาไว้ที่ไหล่ผ่านผ่านหน้าอกมานะครับ
อภิวัต
มันก็จะช่วยเหลือได้เยอะ
ได้ยินไหม
นะครับ ตัวอย่างการปรับความสูงเห็นไหมครับนะ
อภิวิทย์
มันก็จะมีตัวล็อกอยู่ ปรับระดับความสูงของ อ่า เข็มขัดนิรภัยได้นะครับ
ต่อไปแทนค่าอะไรอะไรลงไป พายได้แล้ว d กำลังสองได้แล้ว ส่วนไปต่อไปเหลืออะไรครับ
อันนี้เป็นการปรับเข็มขัดนะครับอ่าเลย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 อ่า
เหลือสี่ใช่ไหม ก็ชักสี่ออกมาจากนั้นก็หาคำตอบ
เราก็สามารถที่จะ มีตัวปรับนะฮะตรงปลาย
หาคำตอบ
นะครับก็สามารถที่จะปรับให้มันสั้น
ก็จะได้เท่าไหร่ครับ
หรือยาวก็ได้นะครับนะ ให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งเข็มขัดนะ
A เท่ากับ คิดสิ
หรือที่เรานั่งนะครับ
สามจุดหนึ่งสี่คูณแปดคูณแปดหารด้วยสี่
การใช้งานอุปกรณ์ภายในรถยนต์นะครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
อุปกรณ์นะครับนะเราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น นะแอร์ช่องแอร์เนี่ยหนึ่งกับช่องสองเนี่ยเป็นช่อง
ได้เท่าไหร่ครับ
ของช่องลมนะครับช่วยในการปรับทิศทางการไหลของอากาศโดยทั่วไปช่องลมจะถูกแบ่งออกให้อยู่บริเวณตรงกลางและด้านข้างนะครับ
มีใครคิดบ้าง
ตัวปรับลมแรงอันนี้
ใช่เปล่า
อันนี้ในฟังก์ชันแอร์นะครับนะก็จะมีสวิตช์ระดับความแรงของพัดลมนะครับนะ
สามจุดหนึ่งสี่คูณแปดคูณแปดหารด้วยสี่ ได้เท่าไหร่
หรือจะปรับอุณหภูมินะครับก็จะมีทิศทาง ปรับทิศทางนะครับว่า
ห้าสิบจุดสองอ่าห้าสิบสี่คำตอบ
ตามเข็มอุณหภูมิอากาศเย็นขึ้นหรือ
อ่าได้เท่ากับ ห้าสิบจุด
ทวนเข็มนะส่วนใหญ่ก็
สอง
ฝั่ง
สองสี่
ที่เขาแสดงนะครับบางรุ่นมีฮีเตอร์นะครับ
cm กำลังสองโอเค
จำไว้นะ
นี่คือคำตอบนะครับคำตอบข้อแรก
บางรุ่น มีฮีเตอร์นะครับในส่วนสีแดง
หา A A คืออะไร
ในส่วนสีแดงอาจจะเป็นฮีเตอร์
หา A เขาให้หาสามอย่างใช่ไหม
แต่ในส่วนสีฟ้าเนี่ยที่มันขึ้นขีดมากๆแล้วเนี่ย
พื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบ ได้แล้ว
อาจจะเป็นความ
ได้พื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบแล้วต่อไปนะครับเราจะไป
ระดับเย็นสูงสุดนะอันนี้อาจจะเริ่มร้อนนะครับเริ่มร้อนนะครับนะ
หาข้อที่หนึ่งกันเราได้พื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบแล้ว
แต่บางรุ่นก็จากน้อยเป็นสีฟ้ายาวไปเลยไม่มีสีแดงถ้าไม่มีสีแดงแสดงว่าไม่มีฮีเตอร์ครับ
มาเรามาหาพอเราได้พื้นที่หน้าตัดกระบอกสูบเราจะหาปริมาตรนะครับ
นะ เขาฮีเตอร์เนี่ยคือเอาน้ำในหม้อน้ำมาวนนะครับเนี่ยเกิด
จะหาปริมาตร
ความร้อนความอุ่นใน
ของปริมาตรอยู่ของรถยนต์นะครับ
ในระบบ นะครับก็ทำให้ ภายในห้องโดยสารอุ่นขึ้นนะครับเวลาในหน้าหนาว นะครับ นะตัวปรับอุณหภูมิเนาะ
หน่วยเป็นซีซีนะ
บางรุ่นนะครับทุกรุ่นนะไม่เหมือนกันนะครับนะบางรุ่นก็เป็น
ใส่ไปนะครับสูตรเขาให้มา
ดิจิตอลนะครับไม่มีตัวปรับ
ปริมาตร
นะครับปุ่มปรับ นะปุ่มปรับทิศทางลมนะทิศทางลมเป่า อันนี้เป่าอะไร
มาตรอยู่ วี เอสเท่ากับ
ตัวแรกเป่าอะไร
สูตรเขาให้มา
หึ
A คูณ L
ตอบได้ไหม
คูณ
ตัวนี้เป่าอะไรฮะนนตา
K อ่ะ
พอตอบได้ไหมครับ
เราก็แทนค่าไป วี เอส
ตัวนี้เป่าอะไร
เท่ากับ
ทิศทางลม
A ได้เท่าไหร่ A ได้เท่าไหร่
เป่าหน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ข้อนี้ A เราได้เท่าไหร่ครับ
เอออันนี้อ่ะ
A
อันที่สองอ่ะ
นี่ใช่ไหมค่า A ใช่ไหมครับ A เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่
เออมันมันเป่าไปที่เท้าแล้ววนมาที่หน้า
ห้าสิบจุดสองสี่ A กำลังสองใช่ไหมเราก็ใส่ไป
ไม่ใช่นะครับเป่าเท้ากับเป่าหน้านะครับ
ห้า
<laughs>
สองสี่ ซี เอ็มกำลังสองคูณด้วย L
<laughs> หรือว่าเป่าที่เท้าแล้ววนมาที่หน้าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ
L มีค่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็เป่าที่เท้าอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ล่ะ
L มีค่าเท่าไหร่ L ขอให้มาเท่าไหร่
พอมองเห็นไหม
L ขอให้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันเป็นรูปน่าจะเป็นรูปนี้แหละ
L ให้มาเท่าไหร่นักเรียน
เป็นรูปกระจกอ่ะ เหมือนรูปบานกระจกอ่ะ
L ให้มาเท่าไหร่
มีลูกศรชี้ลงกับรูปนี้ รูปที่สี่เนี่ย
ฮะ เนี่ย ค่าของ L ได้เท่าไหร่ครับ
ก็คือกระจกนะครับก็คือไล่ฝ้านะครับมันจะเป็นการไล่ฝ้านะครับมันก็จะมีลูกศรขึ้น
แปดจุดสอง บวกมาเท่าไหร่ซี เอ็ม ใช่ไหม
นะเป็นการไล่ฝ้าที่กระจกนะครับ
อ่าเราก็ใส่ไป
คืออุณหภูมิภายนอกนะครับ ที่มีแบบเวลาฝนตกนะครับข้างนอกก็จะเย็น นะเย็นกว่าด้านใน
สอง
ถ้าเย็นกว่าด้านในข้างในเป็นฝ้า
ซีเอ็ม คูณ
ข้างในเป็นฝ้า
K K คืออะไรครับ
นะครับ
K คืออะไร
เราก็ทำไงครับ
K เขาได้ยังได้มายัง K
แต่ถ้าข้างในเย็นกว่าด้านนอกด้านนอกเป็นฝ้าด้านฝ้าไอ้เป็นฝ้าข้างนอกมันสามารถปัดน้ำฝนได้ถูกไหม
ดูดิ K คืออะไร เขาให้มาเท่าไหร่ K กี่สูบครับ K
อ่าแต่ถ้าข้างใน
อ่าเราก็ใส่ไป
แต่ถ้าข้างในเป็นฝ้านะครับต้องใช้ตัวไล่ฝ้านะครับเราเขาก็จะมีลมเย็นไปเป่าที่กระจกนะครับนะ
สี่ สูบจากนั้นเราก็คูณเลยเราก็จะได้คำตอบ เท่ากับได้คำตอบเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สวิตช์สวิตช์จะมีแบบหมุนเวียนอากาศภายในรถกับเอาอากาศภายนอกรถเข้ามานะครับนะหมุนเวียนอากาศภายใน กับภายนอกนะครับ
ได้ยัง
ถ้าตัวนี้ติดโชว์เป็นสีเขียวนะครับแสดงว่า อากาศภายในรถเริ่มหมุนเวียนแล้วไม่มีอากาศภายนอกเข้ามานะครับ สวิตช์ปรับอากาศนะครับพร้อมกับหลอดไฟ A จะตัดเมื่อสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบปรับอากาศจะหยุดทำงานอ๋อก็เหมือนไฟ เอ ซี อ่ะตัวเนี้ย จำในเรื่องระบบปรับอากาศได้ไหมเราเรียนเรื่องปรับอากาศยัง
หนึ่งหกสี่เจ็ดมีจุดทศนิยมไหม
เขาจะมันจะเขียนว่า เอซี
หนึ่งหก
อ่ะ
สี่
A ทับ C หรือ
เจ็ด
เอ ซี นะครับนะเป็นตัว
มีจุดทศนิยมไหมครับ
เป็นสวิตช์ control นะครับ อ่าหน้าคลัตช์แอร์นะครับ อ่าหน้าคลัตช์แอร์
จุดอะไรครับ มาเอาแค่สองตำแหน่งพอแปดเจ็ดเนาะ ซี ซี
การจอดรถไว้ที่กลางแจ้งทำให้อากาศ
นะครับ วงเล็บ
ที่อยู่ในห้องโดยสารนั้นร้อนต้องใช้เวลานานนะจะทำให้อากาศภายในห้องโดยสารเย็น
ซีเอ็ม กำลังสาม โอเคนี่ได้คำตอบข้อหนึ่งได้คำตอบแล้วที่เราหานะครับ
แต่ถ้าต้องการให้ อากาศในห้องโดยสารเย็นรวดเร็วยิ่งขึ้น
ปริมาตรดูดของเครื่องยนต์เห็นไหมที่เราหา
ลดกระจกลง ใช่ไหมลดกระจกที่ประตูลงและเปิดเครื่องปรับอากาศไล่อากาศร้อนออกไปก่อนนะครับนะมันก็จะมีการไล่อากาศร้อน
ข้อเนี้ยนะครับ ข้อนี้เราได้แล้ว ตอนนี้เราได้แล้ว
เพราะว่าถ้าเราเปิด เอ ซี เลยเนี่ย
ได้แล้ว
บางที อากาศร้อนนะครับ มันก็เข้าไปจับตัวอยู่ที่ตัว คอยล์เย็นนะครับทำให้คอยล์เย็นทำงานหนักนะครับแอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก
เสร็จยังครับ
นะกว่าจะเย็นได้นะครับเราก็ไล่อากาศร้อนออกไปก่อนนะครับ
ต่อไปเราจะหาข้อสอง
การไล่ฝ้านะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ ให้หมดไปอย่างรวดเร็วสามารถทำได้ดังนี้ ปิดสวิตช์ตำแหน่ง A นี่ปิดสวิตช์ตำแหน่ง
ต่อไปเราจะหาข้อสองพี่วิทย์โทรหา
A ให้อากาศหมุนเวียนภายใน
มันค้างมันรับไม่ได้
ภายนอกรถนะครับ เพื่อให้อากาศหมุนเวียนภายนอกรถ
มีมีไฟล์ครับ
นะ ปรับทิศทางการไหลของช่องลมไปที่ตำแหน่งกระจกนะครับ
มันมันเป็นตัวย่อย ที่สมมติว่า
เสร็จยังครับ ไปแล้วนะ
กระจกมองหลังนี่กระจกมองหลังก่อนที่เราจะขับรถออกเดินทางเราต้องมองกระจกมองหลังให้
ต่อไปหาข้อสองครับ
ส่วนมากมันจะพก
ดี ปรับให้ถูกตำแหน่ง
สอง
ส่วนมากเมื่อกี้
นะครับปรับให้ถูกตำแหน่ง
ปริมาตรอัดปริมาตร
มันเช็คไม่ได้ครับก็เลย
ข้อสองไหม
นะปรับให้ถูกตำแหน่งนะครับอ่าเดี๋ยวเด็กๆรอสักครู่นะครับ
พันหกร้อย
อ่าก็มาต่อนะครับนะ
สี่สิบ
ในการปรับกระจกมองหลังนะครับ
จุด
เราต้องปรับนะครับ
แปดเจ็ดใช่ไหม
ให้มีการปรับตำแหน่งนะเบาะที่นั่งคนขับเพื่อให้ผู้ขับขี่มอง
วีซี
ในทัศนวิสัยที่ดีนะไม่ควรปรับกระจกมองหลัง
บวก บวกวีซีวี ซีได้เท่าไหร่
นะเนื่องจากเกิดการอุบัติเหตุได้มันก็ระวังต้องระวังนะครับเอาไว้วางมองหลังได้นะครับนะ
บอกครูได้ครูจะได้จดตามวี ซีเมื่อกี้เราหาแล้วเมื่อกี้วีซี ข้อเนี้ย
เพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็มองกระจกมองข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางสำคัญมากนะครับ
ได้อะไร สุกัญญาได้เท่าไหร่วี ซี สุกัญญา
ยกเว้นรถสิบล้อนะครับที่ต้องมีกระจก ข้างๆอย่างเดียว นะครับ เพราะสิบล้อมองหลังไม่ได้นะครับ
โอเคอ่าถ้างั้น
นอกจากเรา
มีใครรู้บ้างครับ
พัฒนาระบบ กล้องติด
ได้อะไร
อะไรนะท้ายรถนะอ่าสิบล้อก็จะมองมีจอมอนิเตอร์นะ
ข้อเมื่อกี้ วีซี
ทำไมสามารถทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้นะครับนะ
เท่าไหร่ครับ
ต่อไปนะครับ
อะไรครับเนี่ย
กระจกมองข้างนะครับเวลาเราปรับกระจกมองข้างนะครับ
เท่าไหร่
นะเราก็จะบางบางรุ่นก็
สามร้อย
อัตโนมือนะ
หนึ่งสี่ใช่ไหม
บางรุ่นก็อัตโนมัตินะ
บวกสาม
อัตโนมัติเราก็ลอง ดูนะครับว่า
สองหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่ครับ
สี่สี่
อ่า นะครับในตัวการ สวิตช์นะครับหรือกระจกมองข้างนะเปิดในตำแหน่ง on หรือ เอ ซี ซี นะฮะสวิตช์แจเปิดก่อนนะเช็คปรับ ทำไมมันไม่ไปสักทีนะครับนะ เราสามารถปรับผ่านในระบบ control ได้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับนะ ปรับไปทาง L ปรับไป L เราก็สามารถ control ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ
เนี่ยปั๊มที่ ลองใส่ดูอะ ยาวนาวา
ฮะ
ตอนคลิกก็ตัน
อ่าแล้วมันติดเร่งได้ไหม
เห็นไหมครับ นี่ปรับไปที่ L
เร่งปั๊บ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 
นะครับเสร็จแล้วก็
พอกองมันตัน
เฮ้ยมึงไอ้มึงลองเอาด็อกเตอร์จับแล้วปั๊มมัน
นะครับขึ้นลงนะ mirror แปลว่ากระจกนะครับนะ หรือมันจะมีปุ่ม
แรงดันปั๊มกี่
กดแล้วเนี่ยมันจะพับเข้ามานะครับนะพับกระจก
กี่บาร์ มันไม่มันไม่ถึง
โอ้โหหมดแล้วนะครับ
ถ้าไปลองดิ
นะการ control นะครับ
อยากรู้เหมือนกัน
แรงดัน
ไม่ว่าจะกระจก
แรงดันน่ะถ้าหากว่าไม่มีเครื่องมือจับมันอุดถ้าอุดอยู่ไม่พอ
นะครับไหนลองช่วยกันสรุปให้ผมฟังนี้ มีเรื่องอะไรบ้างที่ที่ผมสอนไป
แสดงว่ามันเป็นปั๊มงั้นอ่ะหรืออุดอยู่
ถ้าอุดไม่อยู่
มีเรื่องอะไรบ้าง
อุดอยู่อ่ะไม่พออย่างรถยนต์นะ
มอไซค์เนี่ยนะ
รถยนต์มันก็ใช้สามบาร์ใช่ป่ะยนต์สามบาร์
เออรถยนต์สามบาร์
สามบาร์อุดอ่ะมันต้องต้องไม่อยู่
ไหนช่วยกันสรุปให้
ถ้าอุดอยู่อ่ะ
อันนี้มันเป็นสามบาร์เหรอ
ผมฟังหน่อยเร็ว
ถ้าอุดไม่อยู่ก็
ณัฐวุฒิเร็ว
ครับ
แต่อันนี้อุดอยู่ใช่ไหม อยู่
เร็วเร็วเร็วช่วยกันสรุปให้ผมฟังหน่อยมีอะไรบ้าง
อ๋อนี่
ที่ที่ผมพูดไปเนี่ย
อุดอยู่เข้ามาหัวฉีดมันออกตาม
อันที่หนึ่งคือ
อ๋อใช่
การปรับอะไร
ที่ประมาณนี้มันก็ออกประมาณนี้นะ
เมื่อวานนี้นั่งนั่งดูอยู่มัน
เออ ปรับตำแหน่งเบาะอะไรเบาะนั่งใช่ไหม เออพูดง่ายๆคือเบาะนั่งนั่นแหละนะอันที่สองอ่ะ เออการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับนะ อันที่สามอ่ะ
เราอยากรู้เฉยว่ามัน เป็นอะไร
อันที่สาม เข็มขัดยาวมาเลย การใช้อุปกรณ์ ภายในรถมีอะไรบ้าง มีแอร์ใช่ไหมเครื่องเสียงโอ้ยพวกนี้เราเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปรับแอร์ใช่ไหมครับหลักๆนะครับแอร์ เนาะ ก็ปรับนะให้มันเหมาะสมกับอุณหภูมิอากาศนะครับร้อนเราก็ปรับแรงเบอร์สี่ไปเลย อ่า เย็นอยากให้เย็นก็หมุนไปทางเย็นจัดๆอ่าใช่ไหม ถูกไหมครับหรือว่าปรับทิศทางลมปรับทิศทางลมเป็นไหม เป่าขาเป่าหน้าอ่าก็ปรับเอานะครับอยากได้ตำแหน่งไหนก็ลองปรับดูนะครับนะ อันนี้
อ่าเลื่อนนี่คือ
การปรับ
เสร็จแล้วนะครับ
นะครับก็เราควรที่จะปรับให้เสร็จก่อนเคลื่อนเคลื่อนรถนะครับนะ
เราไป ค้นหา
นะไม่ว่าจะเป็นที่ปรับอากาศนะครับเนี่ยก็ปรับให้เสร็จก่อนนะครับ เนี่ยกระจกกระจกอะไรพวกเนี้ยนะกระจกมองหลังกระจกมองข้างอะไรพวกเนี้ยเราก็ปรับให้เสร็จ ก่อนที่เราจะขับรถออกไปนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ นะเดี๋ยวผมให้แบบฝึกหัดไปนะครับ กี่ข้อดี งานเยอะไหมช่วงนี้ วิชาอื่นนะนะ อืม อ่าเอาไปสองข้อ นะบทสามสามข้อแล้วกัน เนาะ สามข้อเออ
ชีวิตมีตัวมีปลายไหมครับ
นะสามข้อ สองข้อมันก็จะเหมือนน้อยไปนะ
ก็มันก็ความลำบาก
เอาสักสามข้อแล้วกันเนาะโอเคไหม
แต่อันนั้นเราต้องมาเรียน
อ่าโอเคครับนะก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เห็นไหมแป๊บเดียวเองจบแล้วนะ
ไอ้ที่ขอ
โอเค อ่ามีหนังสืออยู่ใช่ไหม
อ่าโอเคเสร็จแล้ว
มีหนังสืออยู่ดีเลยหนังสือ เหลืองๆวะ เหลืองๆใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมให้ใครเดี๋ยวผมให้แบบฝึกหัดไปในคลาสรูมนะครับ
ตามไหมครับ เออ ลืมลืม
อาจจะต้องเปิดในหนังสือดูนั่นแหละครับ โอเคไหม นะเดี๋ยวผมให้แบบฝึกหัดไป
เสร็จยังครับอันนี้เสร็จยัง
นะครับ ในคลาสรูมนะครับก็คอยดูแล้วก็คอยติดตามนะครับว่ามีงานอะไรให้ทำบ้างนะครับ โอเคไหมครับ ครับนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เช็คแล้วเนี่ยแค่เข้ามาเห็นก็รู้แล้วว่าเช็คให้แล้วนะ ครับผม โอเคมีเพียงแค่นี้แหละครับ ไหนเปิดกล้องนี่ทำอะไรกันอยู่อยากรู้
ฟังเช็คชื่อนะครับ
อยากรู้
พรเทพ
ว่าอยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่
ไม่ใช่
โอ้โห ตกปลา
พรเทพ
ตกปลาอยู่
พลวัฒน์
ธนพลเบิกบานตกปลาอยู่ ตกปลาอยู่บนเป
มาไหม พรเทพมานะ
ไอ
พลวัฒน์
เราทำโครงงานไปถึงไหนแล้ว
การประเมินเด็กการเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ